สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับเอา พาพี่น้องมาดู sumitomo sh ร้อยสามสิบ ขีดหก โอ้เคลียริ่งไม้ครับดูว่า เอาเอาเอา จะมีผึ้งไหม โอ้ อ๋ออย่างนี้แหละที่มันมันฟาดบูมกับอาร์มนะครับ นี่ โอ้โห โอ้ติด <laughs> ติดบุงกี้ครับ เอา เคลียริ่ง ตรงนี้นี่ โอ้ ที่จริงก็มันได้หนักอะไรแต่ว่ามัน เอา เอาดินไปวางอีก มันกระดกครับ แท็กมันกระดก สิบสามตันครึ่ง อ๋อ โอ้ สี่ เจ เจ นี่ก็ ถือว่านิ่งดีครับ ของมันเร็ว เก้าสิบห้าพลังม้า วัดรอบเครื่อง สองพัน รอบต่อนาที โอ้ต้นลำดวนก็มีพี่น้องต้นลำดวน นอนไปแล้ว มีแต่ของดีตัวนี้ เออ หลบหน่อย <laughs> เดี๋ยวเสียติดีดขึ้นมาในยุ่งครับ ไอ้ยะแทงดูก่อนครับ สบายมากดินทรายเอา โอ้โห มันมีแต่วัชพืชนะครับ อ๋อค่อยๆค่อยๆ เอา ดึงอย่างเดียวครับงานนี้ เค เจ็ด วี ครับพลัง เค เจ็ด วี สุดอิลีครับสุดอิลี ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งญี่ปุ่นอินโดนีเซีย <laughs> เมื่อกี้ฝนตก สักพักแดดออกครับเปรี้ยงเปรี้ยงเลย อ๋อ โอ้มันเป็นไม้อะไรไม่รู้เป็นเครือพี่น้อง แต่นั่นคือต้น ต้นวาครับนะ สี่พันชั่วโมงก็ยังสวยโอ้ มันมีแมลงครับแมลงอะไรมาตอมเขาเนี่ยเต็มเลย ดีพี่น้องไม่มีมดแดง โซนนี้ไม่มีมดแดง อ๋อ โอ้ ตรงนี้เคลียริ่งได้สะอาดสะอ้านดีครับ น่าจะต้องรอให้แห้งก่อน แล้วก็เผา โอ้ โอ้ กุงกีนี่มี เหล็กนี่สึกเกือบหมดครับนะ คนมาเอาฟืนก็มาเอา คาวาซากิ เค เจ็ด วี สำหรับปั๊มไฮดรอลิก หลอดไฟหกหลอดนะครับ โอ้ ถือว่าถือว่าในบรรดารถขุดนี่ sumitomo นี่หลอดไฟเยอะนะ อ๋อ ต้องอยู่ห่างๆหน่อย เดี๋ยวกิ่งไม้ต้นไม้ฟาดมาเนี่ยเป็นเรื่องนะพี่น้อง โอ้มีมิมด้วย มิม บินกันให้ว่อนเลยครับนะเออ เอาบุกลงไปนี่ครับ แท็กเจ็ดสิบก็อย่างนี้ครับ ช่วยได้เยอะเลย อึ๊บ ก็ต้องจัดระเบียบหน่อย เออ เดี๋ยวหลบก่อนน้องหลบก่อน <laughs> เดี๋ยวฟาดมา <laughs> เป็นเรื่องครับ ต้องระวังเรื่องกระจกนะ ถ้ากระจกก็จะ แตกร้าวก็ หมดเยอะอีก ส่วนการดูแลครับ รถใหม่ก็ เจ็ดพัน ชั่วโมงครับประกันนะครับ ประกัน เจ็ดพัน ชั่วโมง กรณีเครื่องพังปั๊มพังตัวเดินพัง เอวพังนะครับ โอ้ มีสายเข้าตัวนี้ เอางัดลงไป เออ ต้องถอนรากถอนโคนครับพี่น้อง เพื่อจะเจอแดดจะได้แห้ง อ่ะ บุกต่อครับบุกต่อยังเหลืออีกเหลืออีกพ่นหนึ่งน้องเหลืออีกพ่นหนึ่ง โอ้โห มันเป็นเหมือนคลองเก่าเอาแทงดูครับแทงดู โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ครับโอ้ ต้นอะไรเอ่ย ต้นคอยวะ เดี๋ยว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  วัชพืชพี่น้อง เก้าสิบห้าพลังมานี่โอ้ ฮึบ เครื่องคอมมันเร็วก็จะประหยัดประหยัดกว่าเครื่องไดเรกนะครับ อืม แต่ว่าการดูแลก็จะ ไม่มีอะไรมากมายครับให้กินเชื้อเพลิงที่สะอาดสะอ้านนะครับ ที่มาตรฐาน โอ้ มีสายเข้าอ่ะพี่น้องเลยอ๋อ โอ้ เคลียริ่งให้จบครับ ไม่มีน้ำด้วยไม่มีปลาไหลเนาะไม่มีปลาไหล โอ้ เรียบร้อยครับ เสร็จด้วยดีน้องเสร็จด้วยดี ค่อยๆทำไปครับนะ แต่ว่า ยังเหลือพี่น้องยังเหลือมุมนู้นนี่ครับนี่ นี่เล่นมาจากนู้นเลย ก็ หลายไร่ตรงนี้ สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สอบถามได้ครับ ปรึกษาได้ โอ้วันนี้นี่ฟันเงินหมื่นนะเนี่ย <laughs> ฟันเงินหมื่นแน่นอนครับเสี่ยติขับเองครับนักเลงพอ โอ้ เอาลงไปใน <laughs> ในร่องน้ำนะครับนะ โอ้ พี่น้องเอ้ยมดแดงเยอะครับ มดแดงขึ้นเต็มหัวเลย เออ ค่อยๆครับค่อยๆกด รู้สึกว่าจะเริ่มมืดแล้วครับ อ่ะ เวลาหมดหมดเวลาพี่น้อง จบด้วย sumitomo sh ร้อยสามสิบขีดหกตัวท็อป แกะมาสองปียังแจ๋วครับ เคลียริ่งงานใหญ่ครับในงานใหญ่นะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ